เขาเริ่มตัดเศียรของตนเองทีละเศียร โยนเข้าสู่กองไฟศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นเครื่องสังเวย หนึ่งเศียร สองเศียร จนกระทั่งเก้าเศียรถูกเผาไหม้ แรงศรัทธาอันน่าสะพรึงกลัวนี้ สั่นสะเทือนไปถึงบัลลังก์แห่งไกรลาส องค์พระศิวะไม่อาจเมินเฉยเหล่าทวยเทพต่างตื่นตระหนก พวกเขาจึงรีบไปขอความช่วยเหลือจากพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งในยุคบรรพกาล ที่เหล่าอสูรยังกระหายอำนาจเหนือสามโลก ทศกัณฐ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งกรุงลงกา ปรารถนาพลังอำนาจที่ไม่มีใครเทียบเทียมได้ เพื่อการนั้นเขาจึงตัดสินใจกระทำสิ่งที่บ้าบินที่สุด นั่นคือการบำเพ็ญตบะยอมพลีชีพณยอดเขาไกรลาศอันหนาวเหน็บ ท่ามกลางพายุหิมะที่โหมกระหน่ำตลอดกาล ทศกัณฐ์นั่งนิ่งดุจภูผา ไม่กิน ไม่นอน ไม่ขยับเขยื้อน ผ่านกาลเวลานับพันปีเพื่อพิสูจน์ความภักดีต่อองค์พระศิวะ มหาเทพผู้ทำลายล้าง เขาเริ่มตัดเศียรของตนเองทีละเศียร โยนเข้าสู่กองไฟศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นเครื่องสังเวย หนึ่งเศียร สองเศียร จนกระทั่งเก้าเศียรถูกเผาไหม้ เหลือเพียงเศียรสุดท้ายที่ยังคงตั้งจิตอธิษฐานอย่างแน่วแน่ ไม่หวั่นเกรงต่อความตาย แรงศรัทธาอันน่าสะพรึงกลัวนี้ สั่นสะเทือนไปถึงบัลลังก์แห่งไกรลาส องค์พระศิวะไม่อาจเมินเฉยได้อีกต่อไป พระองค์จึงปรากฏกายขึ้นท่ามกลางแสงสว่างเจิดจรัส ตรัสด้วยพระสุรเสียงก้องกังวาน พอเธอทศกัณฐ์ตบะของเจ้าชนะใจข้า เจ้าจงขอพรที่ปรารถนามาเถิด ทศกัณฐ์ก้มกราบด้วยความปิติ และเอ่ยขอสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ข้าแต่พระองค์ ข้าพระองค์ขออาตมลึง แก่นแท้แห่งพลังของพระองค์ เพื่อความอมตะและอำนาจเหนือจักรวาล แม้จะเป็นคำขอที่อันตราย แต่พระศิวะทรงรักษาสัจจะ พระองค์เนรมิตอาตมลึง แท่งศิลาดำสนิทที่เปี่ยมด้วยพลังมหาศาลมอบให้ แต่มีข้อแม้เพียงหนึ่งเดียว จงฟังข้าให้ดีทศกัณฐ์ อาตมลึงนี้ หากเจ้าวางลงบนพื้นดินณที่ใด มันจะฝังรากลึกและประดิษฐานอยู่ที่นั่นตลอดกาล เจ้าจะไม่สามารถยกมันขึ้นมาได้อีก ทศกัณฐ์รับคำด้วยความมั่นใจ ข้าสัญญา ข้าจะพามันไปถึงกรุงลงกาโดยไม่วางลงแม้แต่ครู่เดียว เขารับอาตมาลึงไว้แนบอก แล้วเหาะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ามุ่งหน้ากลับบ้านเมืองทันที ทว่า บนสวรรค์เหล่าทวยเทพต่างตตื่นตระหนก หากทศกัณฐ์ได้ครอบครองพลังนี้ โลกทั้งสามคงถึงการวิบัติ พวกเขาจึงรีบไปขอความช่วยเหลือจากพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จและปัญญา พระพิฆเนศทรงรับรู้ถึงวิกฤตนี้ พระองค์แย้มพระสรลเล็กน้อย ก่อนจะแปลงกาย จากเทพผู้ยิ่งใหญ่กลายเป็นเพียงเด็กหนุ่มเลี้ยงวัวร่างท้วม หน้าตาซื่อบื้อไร้เดียงสาลงไปดักรออยู่ริมทางที่ทศกัณฐ์ต้องผ่าน ฝ่ายทศกัณฐ์ที่เหาะลาด้วยความเร็วสูง จู่ๆก็เกิดปวดปัสสาวะขึ้นมาอย่างรุนแรง ราวกับท้องจะระเบิด นี่คือมายาแห่งเทพที่ดลบันดาลให้เกิดขึ้น เขาพยายามกลั้นไว้ แต่ไม่อาจทนทานได้ สายตาเหลือบไปเห็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งยืนพักอยู่ จึงรีบร่อนลง เจ้าหนุ่ม มานี่หน่อย ทศกัณฐ์ร้องเรียกเสียงสั่น ข้ามีของสำคัญต้องถือไว้ แต่ข้าต้องไปทำธุระเดี๋ยวนี้ เจ้าช่วยถือหินก้อนนี้ให้ข้าที ระวังนะ ห้ามวางลงพื้นเด็ดขาด เด็กหนุ่มแสนร่างทำหน้าซื่อ หินก้อนนี้ดูหนักจังเลยท่าน ข้าจะลองถือดู แต่ถ้าข้าหนักจนทนไม่ไหว ข้าจะตะโกนเรียกท่านสามครั้ง หากท่านยังไม่มา ข้าจำเป็นต้องวางมันลงนะ ทศกัณฐ์ไม่มีทางเลือกอื่น เขาพยักหน้ารับคำแล้วรีบวิ่งไปทำธุระหลังพุ่มไม้ไกลออกไป ทันทีที่ลับหลังยักษ์ใหญ่ เด็กหนุ่มก็ยิ้มออกมาแซงตะโกนเรียกเสียงดัง ท่านลุง ข้าถือไม่ไหวแล้วนะ ครั้งที่หนึ่ง ผ่านไปเพียงอึดใจเดียว ท่านลุง ข้าจะวางแล้วนะ ครั้งที่สอง และโดยไม่รอช้า ท่านลุง ครั้งที่สามแล้วนะ สิ้นเสียงนั้น พระพิฆเนศในร่างเด็กหนุ่มก็ค่อยๆวางอาตมลึงลงบนพื้นดิน ตึง ทันทีที่ศิลาสัมผัสพื้นโลกแผ่นดินก็สะเทือนเลื่อนลั่น พลังศักดิ์สิทธิ์แผ่ซ่านยังรากลึกลงไปในธรณีทันที ทศกัณฐ์ได้ยินเสียงนั้นก็ตกใจสุดขีด เขารีบวิ่งกลับมาทั้งที่ยังทำธุระไม่เสร็จ เห็นอาตมลึงตั้งตระหง่านอยู่บนพื้นดิน เด็กหนุ่มคนนั้นก็หายตัวไปเสียแล้ว ด้วยความโกรธแค้น ทศกัณฐ์ตรงเข้าจับอาตมลึง พยายามใช้พละกำลังมหาศาลทั้งยี่สิบกร ฉุดดึงกระชากขึ้นมา เสียงคำรามของเขาก้องไปทั่วฟ้า แต่ศิลานั้นกลับไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่น้อย ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของโลกไปแล้ว ในที่สุด จอมอสูรผู้ยิ่งใหญ่ก็ต้องยอมจำนน เขาแหงนหน้าขึ้นมองฟ้าด้วยความเจ็บใจ รู้แล้วว่าตนพ่ายแพ้ต่อปัญญาของเทพเจ้า อาตมลึงค์แห่งนั้นจึงประดิษฐานอยู่ที่นั่นสืบมา เป็นอนุสรณ์และข้อคิดเตือนใจว่า แม้จะมีพละกำลังมหาศาลเพียงใด ก็ไม่อาจอยู่เหนือปัญญาและลิขิตแห่งสวรรค์ได้ แล้วคุณล่ะ ได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องราวระหว่างทศกัณฐ์กับพระพิฆเนศซึ่งจำแลงเป็นเด็กหนุ่มเลี้ยงวัวนี้ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ และอยากฟังเรื่องราวอะไรจากช่องเทวซีนของเรา คอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลยนะครับ